สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาพบกับผม NPFj นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครซันจิขาดำนั่นเองนะครับ ซึ่งซันจิเนี่ยก็เพิ่งจะมี skin มาใหม่นะครับ ซึ่งเป็น skin อ่า Stealth Black นะครับ เป็นชุดสูทของเจอร์มาหกหกนะครับ เป็นชุดสูทเบอร์สามนะครับ ก็ดูเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดี <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ ถ้าใครชอบซันจิยังไงก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ แหมซูเปอร์ฮีโร่สุดๆนะครับ โอเค ซันจิในเกมนี้นะครับเป็นสาย fighter นะครับ เน้นไปที่การโจมตีเดี่ยว แล้วก็การโจมตีเป็นแถว แถวเส้นตรงนะครับ จะเน้นไปจะเน้นการเจาะตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเน้นไปเน้นการโจมตีไปที่ตัว damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่าเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรีวิว skill กันนะครับ skill หนึ่งนะครับ ซันจิจะโจมตีเป็นกายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ แล้วก็จะขโมย สิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งตรงข้ามมานะครับ ไงแจ่มไหม <laughs> เฮ้ย skill มันแจ่มนะเนี่ย แค่ล็อกเป้าไปที่ ล็อกเป้าไปที่ตัว damage ของฝั่งศัตรูนะครับ แล้วก็ไอการขโมย การขโมยพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามเนี่ย นั่นแปลว่ามันทำสองอย่างในเวลาเดียวกันก็คือลด ลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้าม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำมาเพิ่มให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ถือว่า ถือว่าแจ่มมากเลยนะ skill นี้ แถมยังมี cooldown แค่สอง turn นะครับ นั่นแปลว่าอัดได้รัวนะครับ อัดได้รัวมากนะ cooldown แค่สอง turn damage ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ไอ้พลังโจมตีที่ขโมยมาเนี่ย อ่า ลบออกไม่ได้นะครับ ขโมยแล้วขโมยเลยนะครับ ไม่สามารถมาลบ buff ของเราได้นะครับ อ่า เป็นไง แจ่มไหม ต่อมา skill สองนะครับ โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed โอ้ ให้ ให้ passive มาค่อนข้างดีนะครับ โจมตี crit rate แล้วก็ speed ถือว่าครบนะครับ ต่อมา skill สามนะครับ โจมตีไปที่ อ่า แถวเส้นตรงที่มีศัตรูมากที่สุดนะครับ อ่า ผมชอบนะไอ้พวก skill ที่โจมตีไปที่แถวที่ศัตรูมากสุดอะ คือเราจะได้ไม่ต้องมาจัด เราจะได้ไม่ต้องมาจัดทีมให้มันแบบ อ๋อ ต้องมา ต้องมาวางตรงนี้นะ ถ้าเจอศัตรูทีมนี้ต้องมาวางตรงนี้ อันนี้คือมันก็เลือกของมันเองเลย มันจะเลือกไปที่แถวที่มีศัตรูมากสุดเอง ผมค่อนข้างชอบนะ skill แบบนี้ ทำ damage หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพนะครับ ใส่ในแต่ละเป้าหมายนะครับ โดนเท่ากัน แล้วก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ debuff อ่า เลือดไหลใส่ฝั่งตรงข้ามเป็นเวลา สอง turn นะครับ อ่า ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับ ก็เหมือนเอาไว้เล่นเป็น combo คู่กับพวกทีมหมวกฟางนั่นแหละนะครับ ก็ใส่เป็น debuff เลือดไหลนะ ต่อมา skill สี่นะครับ เพิ่ม crit rate ให้กับการโจมตีของซันจิ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ต่อศัตรูที่ติดเลือดไหลอยู่นะครับ อ่า มันก็จะมา combo กับ skill สามเนาะ skill สามใส่เลือดไหลนะครับ แล้วก็จะทำให้ซันจิเนี่ยมี crit rate มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาไปโจมตีศัตรูที่ติดเลือดไหลอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เอาไว้ใช้ combo กับพวกทีมเลือดไหลนะครับ ทีมหมวกฟางได้ดีนะครับ damage ที่ทำต่อศัตรูประเภท support ก็จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ใบ้ให้กับศัตรูประเภท support นะครับ เรียกได้ว่าเจาะ เจาะ support ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่อาจจะดูไม่ค่อยเข้ากับ skill หนึ่งเท่าไหร่เนาะ skill หนึ่งมันเอาไว้เจาะตัวแท้ง เอ้ยไม่ใช่เจาะแท้ง เจาะ เจาะตัว damage นะครับ ส่วน skill สี่มันเอาไว้เจาะตัว เจาะตัว support <laughs> มันดูไม่ มันดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ มัน เออ ทำไม ทำไมมันไม่ไปทางเดียวกันวะเนี่ย อืม แต่ skill โดยรวมถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ตัวดาวม่วงกัน skill level สองนะครับ อ่า โจมตีเป็นกายภาพ สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะขโมยพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ แล้วมันก็จะล็อก มันจะจะล็อกเป้าไปที่ตัวที่ damage เยอะที่สุดของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ อ่า ขโมยมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตรงข้าม แล้วก็เพิ่มให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา skill สองนะครับ โจมตี สามสิบ crit rate สิบ แล้วก็ speed สิบ skill สามครับ โจมตีไปที่แถวที่ศัตรูเยอะสุดนะครับ แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ debuff เลือดไหลนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมาก็คือ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ debuff Disorder นะครับ ใส่ฝั่งตรงข้ามเป็นเวลา สอง turn นะครับ อ่า Disorder เป็นยังไงนะครับ จะทำให้ อ่า ฝั่งตรงข้ามที่ติด debuff นี้เนี่ยนะครับ โจมตี โจมตีปกติ แบบ random ศัตรูเลยนะครับ มันอาจจะไปโจมตี มันอาจจะมาโจมตีฝั่งเราก็ได้ หรืออาจจะไปโจมตีฝั่งเดียวกันก็ได้นะครับ อ่า น่าสนใจนะ อันนี้ <laughs> เหมือนทำให้ฝั่งตรงข้ามมันรวนอะนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะ ค่อน ค่อนข้างน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ แต่โอกาสติดไม่ได้เยอะนะ มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา skill สี่นะครับ เพิ่ม crit rate ให้กับซันจิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเวลาที่ซันจิไปโจมตีศัตรูที่ติดเลือดไหลอยู่นะครับ แล้วก็โจมตี support แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดใบให้กับ support สอง turn นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อืม อ่า ต่อมาเรามาดูดาวส้มกันนะครับ skill level สามนะ skill หนึ่งนะครับ โจมตีกายภาพ สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปที่ตัวที่มี Attack เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะขโมยพลังโจมตี สิบห้า อ่า ขโมยพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะครับ โอ้ เยอะนะเนี่ย ขโมยมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งในสี่ นะครับ ขโมยมาแล้วยัง buff ให้ตัวเองด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือซันจิเนี่ยเหมือนมี buff ติดตัว โจมตีบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย ผมชอบมากเลย skill นี้ ต่อมา skill สองนะครับ โจมตี สี่สิบ crit rate สิบห้า speed สิบห้า นะครับ ต่อมา skill สามครับ โจมตีไปที่แถวที่ศัตรูเยอะสุดนะครับ แล้วก็ อ่า มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ debuff เลือดไหลนะครับ แล้วก็มีโอกาสอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ debuff Disorder นะครับ สอง turn ต่อมา skill สี่นะครับ crit rate ซันจิเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ่า crit rate เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ซันจิไปโจมตีศัตรูที่เลือดไหลอยู่นะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูเพศ support แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ใบให้กับศัตรูประเภท support ด้วยนะครับ เป็นเวลา สอง turn อ่าลืมบอกว่าลืมบอกไปว่าเอ่อ debuff ใบ้เนี่ยนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ Active Skill ได้เป็นเวลาสอง turn นะครับเยอะนะสอง turn เนี่ย Active Skill คืออะไรก็คือพวก skill หนึ่งกับสามนั่นแหละครับคือ Active Skill นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซันจินะอ่ะไปเดี๋ยวผมกดเป็นคูณหนึ่งก่อนนะครับจะได้ดูชัดๆกันอ่าเดี๋ยว skill หนึ่งมันจะไปล็อกเป้าตัวที่ Attack เยอะสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับเรามาดูกันว่าจะไปล็อกตัวไหนนะตู้หมามันไปล็อกซาโบนะครับอ่าเห็นไหมเมื่อกี้ซาโบพลังโจมตีลดลงนะครับแล้วก็ซันจิเนี่ยจะได้รับ buff พลังโจมตีมากขึ้นแล้วก็ลบออกไม่ได้นะครับดีมาก skill นี้ดีมากนะครับเดี๋ยวรอดู skill สามกันว่าเป็นยังไงนะครับโจมตีแถวที่อ่าแถวที่ศัตรูเยอะสุดนะครับเมื่อกี้ก็ออกไปโจมตีแถวล่างเนาะแต่เมื่อกี้ศัตรูไม่ได้ติดอ่า debuff disorder นะครับหรือว่าติดติดไหมไม่ติดเนาะอ่าไม่ติดโอกาสติดมันยากอยู่ครับไม่รู้ติดไหม <laughs> มันไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับผม <coughs> อุ้มอ่าเมื่อกี้มันไปล็อกคิดถูกไหมคือเมื่อกี้เนี่ย turn แรกเนี่ยที่มันไปล็อกซาโบเพราะว่าซาโบเนี่ยโจมตีเยอะสุดแต่พอซาโบโดนล็อกอ่าโดนล็อกไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคิดเนี่ยพลังโจมตีเยอะสุดซันจิมันก็ไปล็อกคิดแทนนะครับเห็นไหมมันไม่ได้ล็อกซาโบไปตลอดนะครับอืมแต่ว่าไอ้ buff ที่ขโมย Attack มาเนี่ยก็จะอยู่จะอยู่แค่ได้แค่อันเดียวนะมันไม่ได้แบบว่ามาซ้อนกันได้นะครับ
ショット。
เรามาลุ้น skill สองอีกทีหนึ่งว่าจะติดไหมติด Disorder ไหมครับแต่ติดยากเหมือนกันนะ <coughs> โอกาสมันน้อยนะครับเอ๊ะหรือว่าใช้ไปแล้ว <laughs> ใช้ไปแล้วหรือเปล่านะอ๋อมันจะใช้ไปแล้วครับ <laughs> อือหือแรงอยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซันจิ <coughs> เลยยังไม่ได้เห็นตัว เลยยังไม่ได้เห็นตัว Disorder เลยอะ เดี๋ยวนะ มัน ลองอีกทีหนึ่งได้ไหม เผื่อ เผื่อฟุกติดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเล่นอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เผื่อ เผื่อ เผื่อฟลุกติดตัว Disorder เนาะ จะได้ดูกันนะครับ อ่า คราวนี้จะไปล็อกเป้าตัวไหนแล้วดูกันตัวไหน Attack เยอะสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ แชงคูดไหม โอ้โห เลลี่นะครับ อืม <coughs> นะคราวนี้มันจะไปโจมตีแถวกลางเนาะ skill สองของซันจินะครับ มันจะไปล็อกแถวกลางนะ เพราะว่าแถวกลางมีสามตัว อย่างเงี้ยถ้า ถ้าเจอตัวที่มี ถ้าเจอศัตรูที่มีสามแถวเงี้ย ตีคุ้มเลยนะครับ หืม มีตัวไหนติดไหมเนี่ย ไม่มีตัวไหนติดเลยว่ะ ติดยากอะ ติด ติด debuff disorder ยากนะครับ อืม เฮ้ย นี่ป่ะ นี่ไง หนวดขาวติด ใช่ไหม แต่มันสตันอยู่ <laughs> แต่มันสตันอยู่ เมื่อกี้หนวดขาวติดแล้วนะครับ แต่ว่าสตันอยู่นะ ก็เลยคงไม่ได้เห็น <laughs> คงไม่ได้เห็นนะครับ เสียใจว่ะ ตู้มาไปล็อกแชง ล็อกแชงแล้วนะครับ อุ้ย นี่มันซ้อนกันได้ปะใช่ไหมอ่า Attack Up เหรอ อ๋อ ไม่ ไม่ใช่คนละอันกัน นึกว่าซ้อนกันได้ ไม่ใช่ ตูม อืม เหลือตัวสุดท้ายนะครับ อื้อหือ ชอบจังเลย Double Kick เนี่ย อื้อหือ Double Jump เคลียร์พอดีเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ซันจิอยู่ไหนนะ อ่ะ อยู่นี่ โอเคครับ ซันจินะครับ เป็นตัว damage ที่ดีมากนะครับ เอาไว้ล็อกตัวที่พลังโจมตีสูงสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตอน ถ้าตอนที่ซันจิออก skill เนี่ย ตัวไหนพลังโจมตีสูงสุดเนี่ย ซันจิก็จะไปล็อกตัวนั้นนะครับ แล้วก็ทำการขโมย Attack มานะครับ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็น debuff ที่ดีมาก แล้วยัง buff ให้ตัวเองอีกนะครับ เหมือนได้ buff มาฟรีๆนะครับ ลบออกไม่ได้ด้วยนะครับ อ่า skill นี้แถมยังแรงด้วยนะ เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวที่ค่อนข้างแรงนะครับ cooldown ก็น้อยแค่สอง turn นะครับ skill หนึ่งนี่ผมถือว่าให้คะแนนเต็มเลยนะ ผมชอบมาก skill นี้ดีมากนะครับ อ่า ส่วน skill สามนะครับ ก็ damage ถือว่าแรง ถ้าไปโจมตีศัตรูแถวที่มันเยอะๆนะครับ สองตัวขึ้นไปเนี่ย ผมว่าแรงแล้วนะครับ แต่ถ้าไปโจมตีแถวที่มีศัตรูหนึ่งตัวเนี่ยจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งแถวที่มีศัตรูสามตัวเนี่ยจะแรงมากนะครับ damage โดยรวมเนี่ยมันจะเป็นหกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถือว่าโคตรแรงเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีโอกาสติดเลือดไหล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าติดสูงมากนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ อ่า ไป combo กับพวก พวกกลุ่มหมวกฟางได้ดีนะครับ หรือตัวอื่นๆก็ได้ที่มันมีแบบ blood loss นะครับ อ่า ส่วนไอตัว Disorder เนี่ย ผมว่าเป็น เอฟเฟกต์ที่แถมมาแล้วกันนะครับ โอกาสติดมันน้อยมากนะครับ โอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือ ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อย ก็ถ้าติดก็โชคดี ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อ่า ส่วน skill สี่เนี่ย มันก็จะ combo กับ skill สามเนาะ ทำให้ crit rate เนี่ย เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับ ได้อยู่ดีๆ ได้ crit rate เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ซันจิเนี่ยก็จะเหมาะกับ อ่า พวกตัวละคร เหมาะกับทีมที่มันเล่น blood loss นะครับ ซันจิก็จะได้ crit rate ที่มากขึ้นนะครับผม อืม โอเคครับผมประมาณนี้การรีวิวซันจิเนาะแล้วก็ส่วนตัว ฮาคิ skill ของซันจินะครับ ก็จริงๆเป็นอะไรก็ได้ที่มันสนับสนุนกับการโจมตีปกตินะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าพวกอ่า ต้องไปดูจากไหนล่ะ ดูจากอันนี้แล้วกันนะครับ อ่าอะไรก็ได้ที่เป็นการสนับสนุนการโจมตีเป็นกายภาพนะครับนี่อันนี้ก็ได้นะครับ Physical Combo ได้เหมือนกันนะครับทำให้ซันจิออกไปโจมตีสองรอบได้นะครับ ดูดเลือดก็ใช้ได้นะครับ อ่า Ignore Def ใช้ได้เหมือนกันนะครับอะไรก็ได้ที่เป็นการโจมตีกายภาพได้หมดเลยนะครับ จะเป็น Crit Damage ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าซันจิเนี่ยมัน มี buff crit rate ตัวเองเยอะอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถยัด crit damage ไปได้เลยก็จะทำให้โจมตีได้แรงขึ้นอีกนะครับ อ่าหรือถ้าไม่คิดอะไรมากตัวนี้ใช้ได้ผลดีนะครับ ใส่ปุ๊บแรงขึ้นเลยไม่ต้องไปรอโอกาสติดไม่ต้องไปรอติด crit นะครับตัวนี้แรงขึ้นเลย นะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็ สำหรับ การรีวิว ซันจิสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้หมดเท่านี้แล้วก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆออกมาให้เรื่อยๆทุกวันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ยังไงลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่มารับชมกันครับผมสวัสดีครับ